สวัสดีครับ มาพบกับ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ DVD Navi สี่คูณสี่ ครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีออกรถ ศูนย์ บาทได้เลยครับ รวมจัดรวมโอน ประกันภัยชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนก็จะตกงวดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือจะจัดเอาเงินเหลือกลับบ้านก็ได้นะครับ จะมียอดเงินเหลืออยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ผ่อนก็จะตกงวดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับ เจ็ดสิบสอง งวด อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สีสันเงางามรอบคันครับ สีขาวมุกสวยๆ มาพร้อมแม็กแต่ง ที สามเจ็ด ขอบสิบแปด ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่เคยชน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ สีครีมแผงประตูสวยๆเลยครับ พวงมาลัย Multi-function ครับ สวยงามครับ มีจอ มีกล้องถอยพร้อมครับคันนี้ เบาะหนังสีครีมสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะไม่มีขาด ไม่มีแตก ห้องเครื่องเดิมนะครับ คานหน้าเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบครับ น็อตไม่ขยับ เพจ Isuzu เดิมครับ ฝากระโปรงเดิมครับ มอกอยู่ครบ แม็กแดงขอบสิบแปด รอๆเลยครับ รถสวยงามมากนะครับ เบาะนี่ไม่มีช้ำเลยครับ เบาะแถวสามก็สะอาดเรียบร้อยครับ มีจอบนเพดานนะครับ แอร์หลัง สวยงามรอบคันครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ กรุงเทพครับ อ่า เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ